สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวิเคราะห์ราคาสินค้าเกษตรวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้มาพูดประเด็นในส่วนของราคาข้าวนะครับโดยเฉพาะแนวโน้ม ในช่วงก่อนที่จะสิ้นปี 2567 นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายฤดูกาลข้าวนาปี 67/68 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้รัฐบาลมีนโยบายในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ในเรื่องของปัจจัยการผลิต ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทนะครับครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่นะครับแล้วก็จะเริ่มโอนเงินโซนแรกก็คือในภาคเหนือในช่วง วันที่ 16 ธันวาคมที่จะมาถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่สำหรับพี่น้องในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูนิดนึงนะครับว่าในช่วงก่อนสิ้นปีนะครับก่อนสิ้นปี 2567 ราคาข้าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มกันนะครับข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานแล้วก็ทั้งทางด้านภาครัฐและก็เอกชนนะครับที่ได้จัดทำข้อมูลไว้ส.เกษตรวันหยุดนำมาแชร์กับท่านผู้ชมต่อนะครับ ในส่วนของข้อมูลแรกที่ จะมา นำท่านผู้ชมทุกท่านมาดูก็คือในส่วนของข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนและก็ดูได้ง่ายนะครับแนวโน้มของราคาข้าวตรงนี้เป็นข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ครับไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะครับย้ำว่าเป็นข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ถ้าดูราคาช่วงตุลาคม 9,900 บาทนะครับแล้วก็หลังจากนั้นช่วงพฤศจิกายนก็ลดลงมาเหลือ 9,269 บาท แล้วก็ในช่วงต้นธันวาคม กระโดดขึ้นมานะครับ 9,812 บาทก่อนที่ในช่วง กลางธันวาคมนะครับก็คืออัปเดตข้อมูลล่าสุดวันนี้เนี่ย ราคาร่วงลงมาอยู่ที่ 9,258 บาทต่อตันนะครับนี่คือข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ตรงนี้แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าช่วงก่อนสิ้นปีเนี่ย ราคามีแนวโน้มจะลงต่อได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ต้นเดือนมาถึงกลางเดือนธันวานะครับปลายเดือนอาจจะลดลงต่อได้นะครับก็เป็นช่วงที่ข้าวออกเยอะนะครับในช่วงนี้ส่งผลทำให้ราคาอาจจะถอยลงนะครับ ก็ย้ำว่าตรงนี้เป็นราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% นะครับ ก็ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ มาดูข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะครับ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% เช่นเดียวกันนะครับมาดูข้อมูลล่าสุดวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 15,500 ถึง 16,000 บาทครับข้าวหอมมะลินี่ราคายังคงที่อยู่ในเรทที่สูงอยู่นะครับถ้าเทียบจากตั้งแต่ช่วง ต้นพฤศจิกามาเนี่ยราคายังนิ่งอยู่ที่ 15,500 ถึง 16,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นข้าวหอมมะลินี่ราคายังสูงอยู่นะครับ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาเปิดมาที่ 14,500 ถึง 15,000 บาทนะครับในช่วง กลางปีนี้ข้าวเปลือกเจ้า 9,400 ถึง 10,200 บาทนะครับข้าวเปลือกเจ้าทั่วไปนะครับราคาถอยลงนะครับถ้าเทียบจากในช่วงปลายพฤศจิกา ราคาช่วงกลางธันวาราคาถอยลงนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงปลายธันวาราคาก็มีแนวโน้มจะลงต่อเนื่องได้นะครับโดยเฉพาะข้าวเปลือกเจ้านะครับ 15% ข้าวเปลือกปทุมธานี 12,900 ถึง 13,600 บาทนะครับราคาขยับขึ้นนะครับ ข้าวเหนียวนะครับข้าวเปลือกเหนียว 12,000 ถึง 13,000 บาทนะครับราคายังคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ ข้าวเปลือกชนิดอื่นยกเว้นข้าวเปลือกเจ้านะครับราคา ยังทรงตัวในระดับสูงแต่ว่าข้าวเปลือกเจ้ามีแนวโน้มที่จะถอยลงนะครับในช่วงก่อนสิ้นปี 67 นี้นะครับ แล้วก็สอดคล้องกับข้อมูลของ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จัดทำข้อมูล ในส่วนของข้าวไว้นะครับ ในส่วนของข้าวหอมมะลินะครับ105ต้นข้าว35กรัมราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็บางพื้นที่มีขยับขึ้นจากต้นเดือนด้วยนะครับอย่างเช่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับต้นเดือน 14,800 นะครับล่าสุด 15,000 บาทนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ 15,000 บาทคงที่นะครับแล้วก็เช่นเดียวกับอำนาจเจริญมีราคาขยับขึ้นนะครับเป็น 15,666 บาทนะครับในช่วงกลางเดือน ข้าวหอมมะลินะครับโรงสีกิจทวียโสธรนะครับอำเภอเมืองยโสธรราคาคงที่นะครับ 14,000 บาทนะครับ เช่นเดียวกับสตึกบุรีรัมย์ 15,500 บาทนะครับ แล้วก็สุวรรณภูมิ101 15,500 บาทนะครับโซนอีสานก็จะเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลินะครับ แถวโซนทุ่งกุราร้องไห้นะครับข้าวหอมมะลิราคายังสดใสอยู่นะครับ แล้วถ้าเป็นข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรี ก็ราคายังนิ่งอยู่นะครับ อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก 11,400 บาทนะครับ แล้วก็ ความชื้น 25% 1,900 บาทยังคงที่นะครับ นี่คือในส่วนของข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ ข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทย จะเห็นว่าบางพื้นที่มีขยับลงนะครับในส่วนของราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับเพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมตรงนี้ถ้าดูจากการประมวลนะครับข้าวเปลือกเจ้ามีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ ยกเว้นข้าวหอมมะลินะครับกับข้าวเหนียวเนี่ยราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับถ้าดูจากตรงนี้มีหลายพื้นที่ราคาขยับลงนะครับข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% นะครับ กรุงเทพนะครับขยับลงนะครับกาญจนบุรีขยับลง นครปฐมนครนายกนะครับถอยลงนะครับในส่วนของข้าวเปลือกเจ้า 15% และก็ 25% นะครับราคาลงนะครับ อยุธยาราชบุรีกำแพงเพชรก็ราคาขยับลงทั้ง 15% แล้วก็ 25% นะครับ ยกเว้นโซนฉะเชิงเทราชัยนาทนะครับนนทบุรีปทุมธานีเพชรบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลกเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์ที่ราคายังคงทรงตัวนะครับราคายังทรงตัวแต่ที่เหลือ มีแนวโน้มจะขยับลงต่อเนื่องตามปริมาณข้าวที่น่าจะออกค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ นี่คือข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ มาดูข้อมูลข้าว เปลือกเจ้าหอมมะลินะครับข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิล่าสุดนะครับ ฤดูกาลข้าวหอมมะลิ 66/67 แล้วก็ 67/68 เปรียบเทียบกันนะครับ ในส่วนของบุรีรัมย์นะครับอยู่ที่ 14,900 ถึง 15,400 บาทนะครับ ราคาเมื่อเทียบกับปีที่แล้วคือต่ำกว่านะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ บุรีรัมย์นะครับ 14,000 ถึง 15,000 บาทนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 ถึง 15,500 บาทนะครับบุรีรัมย์นี้ขยับขึ้นนะครับ บุรีรัมย์นี้มีทิศทางขยับขึ้นนะครับในวันนี้ขอนแก่น 14,700 ถึง 15,500 บาทนะครับ ยโสธร 15,000 ถึง 16,000 บาท จังหวัดอุดรธานีในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิ ขยับขึ้น ราคา 14,000 ถึง 15,000 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ จังหวัดอุบลราชธานี 15,000 ถึง 15,500 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 15,000 ถึง 16,000 บาทนะครับแล้วก็จังหวัดสุรินทร์อยู่ที่ 15,500 บาทราคาขยับขึ้น ก็ภาพรวมนะครับทรงกับขยับขึ้นในส่วนของข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลินะครับ มาดูในส่วนของราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับข้าวเปลือกหอมปทุม ข้าวเปลือกเหนียวก่อนนะครับขอนแก่น 12,400 ถึง 12,900 บาท อุดรธานี 12,000 ถึง 12,800 บาทราคาขยับลงนะครับสำหรับข้าวเปลือกเหนียวกข6ของจังหวัดอุดรธานี ข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับจังหวัดกรุงเทพความชื้น 15% 13,600 บาทชัยนาท 13,000 ถึง 13,500 บาท สิงห์บุรี 13,000 ถึง 13,200 บาทนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับเชียงใหม่สันป่าตองนะครับข้าวใหม่นะครับ 13,500 ถึง 14,500 บาทนะครับ แล้วก็จังหวัดอุดรธานี 11,000 ถึง 12,000 บาท เป็นข้าวปนใหม่คละนะครับนี่คือในส่วนของราคาข้าวจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทย แล้วก็ถ้าดู ข้าวสารนะครับราคาข้าวสารนะครับ จะเห็นว่าข้าวขาว 5% ราคาขยับลงนะครับขยับลง ในส่วนของข้าวหอมปทุมยิงสีขยับขึ้น แล้วก็รำข้าวขาวขยับขึ้นข้าวนึ่ง 100% สีอ่อนขยับลงนะครับ นี่คือในส่วนของราคาข้าวสารข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้ แล้วก็ภาพรวมนะครับข้าวหอมมะลิยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของข้าว เปลือกเจ้า 15% มีแนวโน้มจะขยับลงในช่วง ต้นปีนี้ในช่วงก่อนที่จะสิ้นปี 2567 นี้นะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ